โอ้ย เฮ้ยของแท้ว่ะ โอ้ย เสียวมันหนักเองว่ะ เฮ้ยโคตรโก้เลยว่ะทุกคน โอ้ยขี่ลงน้ำได้ไหมเขาว่ารถนี้กันน้ำด้วย กันน้ำเข้าไม่ใช่กันน้ำออก
กันน้ำออก
กราบสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับวันนี้ เป็นวันที่ผมต้องบอกทุกคนแล้วว่า ผมเป็นเจ้าของศูนย์ยามาฮ่า นี่เลยที่นี่เลยครับ นี่คือศูนย์ยามาฮ่าของผมเองนะครับคือพ่อผมเปิดธุรกิจไงจริงๆแล้วเป็นอาชีพที่ผม ไม่ได้บอกทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาเสิร์ฟ X-Max สักคันนี่เลยคันสีแดงแม็กดำนะครับ X-Max สีดำสัก X-Max สีแดงดำสักคันนะครับเฮ้ยหยอกแล้วทุกคนจริงๆผมก็จะมาออกรถนะครับออกรถ X-Max นะครับ X-Max 2020 300 cc นะครับนี่เลยตัวสีนี้เลยนะครับสีแดงดำแม็กดำอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย คนมันโคตรตื่นเต้นเลยนะ นานๆทีเราจะมีแบบรถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่ๆสักคันนะแล้วก็ เดี๋ยวมีพาลอง X-Max เฮ้ย ยูวาย ต้องมีพาลองแล้วนะครับ เดี๋ยวมีพาลอง X-Max แต่ไม่รู้จะพาลองอะไรนะครับแต่วันนี้มาสืบ X-Max ก่อนสักคันนี่เลย อุ้ยมีนี่ด้วยนะพี่
อะไร
นี่ตายามาฮ่า
แก้ว
โคตรสวยเลยนะทุกคนบอกเลยว่าเป็นรถในฝันเลยนะที่วันนี้เราจะได้ จับได้แตะมันสักทีนะครับนี่เลย X-Max สีแดง ไม่รู้อะไรชอบสีแดงนะครับทุกคนแต่ก็อยากมีคันสีแดงไว้สักคันนะครับเรามีบักเขียวสีเขียวแล้วก็บักอัญชันนะครับบักพิทบูก็เสียไปแล้วคันสีแดงนะครับแต่อันนี้จะมาแทนคันสีแดงนี่เลย ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะ จัดรถในฝันสักคันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน อะไรนะ V หจก VTS Sale and Service <laughs> นี่เลยไปเห็นเนาะ โอเค ก็จะว่านะ ก็นี่เลยนะครับหน้าร้านนะครับอยู่ทางไป บุรีรัมย์นะพี่
บุรีรัมย์
ครับอยู่
สายลำชี
สายลำชีออกนอกออกมาจากในเมืองเนาะ
อ่า ใช่
ใช่
ไฟแดงเจอต้นโพออกมานิดนึงก็เจอเลย
ออกมานิดนึงก็เจอเลยนะครับข้างต้นโพนะครับนี่เลยหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ป้ายยามาฮ่าเลยนะครับ เห็นไหม นี่เลย โอ้โหก็วันนี้ก็มาเสิร์ฟสักคันหนึ่งนะครับทุกคนเสิร์ฟสักคันหนึ่งแล้วก็ข้างในก็จะมีรถเยอะแยะเลย แต่วันนี้ก็ เห็น X-Max ไงก็ไม่อยากไปไหนอยากอยู่แบบ
วันนี้เรามาคันไหน
วันนี้เรามา ไอเรียบร้อยเราอยู่ไหนนี่ เรียบร้อยสีเทานะครับ
<laughs> ก็จอดทิ้งไปเลยใช่ไหม
จะทิ้งไว้เลย จะทิ้งไว้นี่เลย
<laughs>
จะทิ้งไว้นี่เลยคันนี้เราขี่ X-Max กลับบ้านไปเลย แล้วก็ใครที่อยากซื้อรถ หรือใครที่ชื่นชอบพวกยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่า เข้ามาที่ร้านพี่ได้เลยนะครับอย่าลืมบอกมาจากช่อง ยูวาย กันด้วยนะครับสิทธิลดพิเศษนะครับไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องเข้ามาถามพี่แกดูนะครับ และตอนนี้ก็รอพี่แกเขาไปถ่ายเอกสารนะครับแล้วก็รอทำเรื่องนะครับเพื่อที่จะเอา X-Max ออกมานะครับตอนนี้ก็ใกล้ได้แล้ว
ไหนลองแนะนำรถแต่ละคันนี่เป็นไงอ่ะสมมติว่าเป็นเซลล์อะไรอย่างงี้ ลอง
อันนี้นะครับ ลูกค้าสนใจรถคันไหนครับอันนี้เป็น
อ่า
NMAX นะครับ NMAX สีแดง
อ่า
คันนี้อยู่ที่
อยู่ที่
ซีซีครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะ ซีซีครับ NMAX
150ครับ
ร้อยละ เอาแล้วซิล <laughs> ไม่รู้ซีซี มีแต่ตายยามาฮ่านะครับใครที่อยากเสิร์ฟก็เข้ามาเสิร์ฟกันได้เลยนะครับนี่เลยครับหน้าร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็คันนี้รู้
นี่
เอ้ยคันนี้สวย
อันนี้สวยครับ
ใช้ได้เลยนะ
เอ๊ะหรือจะเอาคันนี้ดี
เฮ้ย ไม่ดีกว่า มันรีบไป ใครที่ชื่นชอบ X-Max หรือใครที่ชื่นชอบรถ Yamaha นะครับก็เข้ามาสั่งกันได้เลยนะครับอย่าลืมบอกไปจากช่อง ยูวาย กันด้วยนะครับทุกคนก็จะได้สิทธิ์ลดพิเศษนะครับพี่แกเขาจะมีสิทธิ์ให้นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เรารอพี่แกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็รอ เอา X-Max ออกมานะครับ ไป อุ้ย เหี้ยยังกูขาด ไอ้สัส เฮ้ยขาดเลยอะ หายเลยมาถึงยังวะ นั่นแหละนี่บอก กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับผม ยูวาย นะครับ หลังจากที่ผมไป ออก X-Max มานะครับ จากคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้ก็เสิร์ฟถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย X-Max ของเรานะครับ สีแดงเลยนะครับทุกคน มันไปโดนสีนี้เห็นแล้วมันชอบอ่ะทุกคนก็เลยจัดสีแดงมานะครับ นี่ช่วงหน้าโคตรใหญ่เลย บอกเลยว่าเป็นรถที่โคตรใหญ่และเป็นรถแรกในชีวิตเมื่อวานนะครับ ก็ได้ไปเสิร์ฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ X-Max คันสีแดงนะครับ วันนี้ก็มาถ่าย location ใหม่นะทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศใหม่หน่อยเบื่อแล้วข้างถนนนะ ก็มาถ่ายข้างแม่น้ำหนองน้ำนะครับหนองใหญ่ตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้ X-Max เราก็มาเสิร์ฟถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย โอ้โห มันโคตรโก้เลย เป็นรถคันแรกในชีวิตเลยนะทุกคนที่ผม มีรถแบบใหญ่ขนาดนี้นะ แล้วก็ เป็นรถมือหนึ่งด้วยในชีวิตนะครับ ปกติผมไม่เคยซื้อรถมือหนึ่งไง ผมมีแต่รถมือสองไอ้เขียวมือสองอัญชันสองแล้วก็ พิทบูก็มือสองก็ประมาณนั้นนะวันนี้เป็นคันแรกเลยเป็นมือหนึ่งนะครับนี่สีแดงแป๊ดสวยไหมทุกคน คอมเมนต์มาหน่อย และก็ที่สำคัญนะ อยากให้ชื่ออะไร คอมเมนต์มาหน่อยครับ ก็ตอนนี้ยังตั้งชื่อยังหาชื่อไม่ได้นะ ใครที่อยากให้ชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ผมอ่านทุกเมนต์นะเดี๋ยวผมก็จะคัดสรรชื่อไหนแบบชอบแล้วก็จัดเลยนะเอาแบบชื่อแบบดุๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นรถใหญ่ใช่ไหม มันเป็นคันใหญ่ ๆ ก็จัดมาเลย ชื่อดุๆหน่อยนะทุกคน เอาแบบได้ยินแล้วแบบเฮ้ย สะเทือนเลยอะแบบได้ยินแบบชื่อแค่แบบได้ยินชื่อแล้วก็ ตาใหญ่เลย พอได้ยินซื้อปุ๊บตาใหญ่สิ เฮ้ยมันซื้อสี่บ่ เฮ้ยซื้อมันโคตรอลังการเลยวะซื้อมันโคตรแจ๋วเลยวะ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นวันถัดมานะครับ ที่ผมไปที่ร้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็รถเขาก็มาส่งเมื่อวานตอนเย็นนะครับ เมื่อวานตอนเย็นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็มีรูปไว้อยู่เดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนได้ดูนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ทุกคนพี่เขาก็เสิร์ฟถึงที่เลยนะเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยนะดูเข้าสู่วงการแล้วดูติ๊กเกอร์ยูวายแล้วเห็นไหม นี่เลยติ๊กเกอร์นี่เลยยามาฮ่าคันแรกในชีวิตโอ้โหปกติขี่แต่ยามาฮ่าเบลอาร์ สมัยม.1 ม.2 ปอนปอนปอนนี่อันนี้ได้กลับมาใช้ยามาฮ่าอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ ให้ความสะดวกรวดเร็วมากนะครับที่ผมไปซื้อรถนะ แล้วก็ใครที่อยากไปซื้อรถนะครับ เข้าไปสั่งซื้อหรือสอบถามที่ศูนย์ยามาฮ่าได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเพจมาให้ไม่รู้เขามีเพจหรือเปล่าไม่ได้ถามแกนะ ก็ใครที่อยากให้ชื่ออะไรตั้งชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะเดี๋ยวผมอ่านเลยนะครับอยากแบบชื่อแบบโดนใจแล้วผมเอาเลยแบบชื่อที่มันแบบดุๆหน่อยนะทุกคน แบบดุๆ คนได้ยินแบบเอ้ย โหชื่อเป็นอย่างได้เลยว่ะชื่อแบบสุดจริงว่ะเหมาะจริงกับรถคันนี้นะก็คอมเมนต์มาได้นะครับไปแล้วทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวลองออกตัวเสิร์ฟให้ทุกคนได้ดูสักนิดนึงนะ รถก็ยังไม่ได้เติมน้ำมันมาด้วยว่ะ ตั้งแต่ออกมาเห็นพี่แกว่ามีติดถังไม่รู้ถึงลิตรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคไปแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ย เฮ้ยของแท้ว่ะ โอ้ยเสียวมันหนักแห้งว่ะ เฮ้ยโคตรโก้เลยว่ะทุกคน โอ้ยขี่ลงน้ำได้ไหมเขาว่ารถนี้กันน้ำด้วย กันน้ำเข้าไม่ใช่กันน้ำออก
กันน้ำออก
แตกได้ไหม นี่พร้อมสืบเลยนะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มารีวิวสมาชิกใหม่ของช่องเรานะครับทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับถ้าชื่อไหนโดนใจเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนั้นเลยนะก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะครับอยากให้ชื่ออะไรนะครับ X-Max ของเรานะครับก็จะประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืม add ไลน์เข้าไปเล่นเกมกันด้วยนะครับไปละเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ